มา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  เจ้าเอ้ย เอานี่ โอ้ย ตกแล้วเนาะ มา มาครับ มา ฮ้อนจักหน่อย อุ๊ย จวด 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 บ่แม่น น้ำ <coughs> เดี๋ยว มัน 3 บ่าย 4 กินข้าวกับแม่ ช่วงนี้กำลังมาเข้ากำอยู่ ขอเป่าหน่อยบ่ไหว ฮ้อน รอจักหน่อยครับ มาครับ เชฟซี่ทุกคน ควันเข้าทางใดนะครับ ลืม ก็เลยเป็น บ่เป็นหยังครับ เปิดช่องทางเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวเปิดตรงนั้น นะ เรียบร้อย ผ่าน โอ้ย ลบ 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 มาครับ กินมาม่ามัน ไข่ ถั่วพู ส้มผักกาด อยู่นี่เบิดครับ บ่มีแต่มาม่าครับ มาม่าครับ ต้องซื้อเพิ่น ใช่ละ แม่ตะเกียบเงินล้าน แมวแมว แต่ก็ฮ้อนจังหน่อยนะครับ ให้พี่น้องเอ้ย มา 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 <coughs> สูบบ่ได้ ฮ้อน เว้าง่ายผมก็บ่มักเด้ แต่ว่าเวลาเถินเนาะ นี่ล่ะ เมนูหลัก ว่าคันแต่ผมมัก โอ้ย เต็มเฮือนแล้วครับ มาม่า ผมเป็นคนแบบจั่งซี้แหละ คือว่าให้เฮาเฮ็ดกับข้าวเนาะ แต่ว่าคันของหิวคักๆ นี่ครับ เอานี่ตัวรอง อาหารหลัก ผมพอผมถ่าข้าวที่ผมมาไว้ข้าวก่ำอะ คนเฮาเนาะ เฮ็ดให้โตของรอดก่อน เฮาจั่งไปซ่อยผู้อื่น ดันผมเป็นคนนิสัยแบบ ก็กองเอาทีหลัง แป้ว เว้าซื่อ เพราะทุกคนก็รู้ตัวเองดีครับ ใจมัน บังคับกันบ่ได้ครับ มา แค่บ่หลาย แต่ห่างเก็บคอ นี่แหละครับ เอ้ย บ่ทันมีเงินเดือนนำเขา กินมาม่าไป จากสิบ่มักก็ต้องมักมาม่า เพิ่นประทังชีวิตให้เราได้ครับ ผมใส่ก็มีถั่วพู ผักกาดดอง กับไข่ เออ ลืมครับ ไข่เนี่ย ร้านผมขายนะครับ ซ้ำเย่ผมน่ะ นี่ นี่ครับ สั่งเลยครับ สั่งมา ปะตะสั่งครับ ไข่ เขาขายกัน เขาซื้อผ่านมาแล้ว เดี๋ยวนี้เต็มอยู่ ขายบ่ทัน เขาขายดี เราถือซ้ำ สูบไปฮ้อน คนเฮาจะฝืนเนาะ แต่มันฮ้อน เฮาก็ปล่อยครับ ปล่อยครับ มาเป่า ลวกปากครับ โอ้ย ฮู้จักอยู่ตัว ฮ้อนบ่ฮ้อนไหม แม่นบ่ซั่น แล้วฝืนครับ นี่ อุ้ย ปูดปูดเบิดเลย มันลูบบ่ได้ มันฮ้อน นี่ คนแรกเลย ผมบ่ฮู้ครับ เบิ่งอยู่ เบิ่งผมผู้แรก คอมเมนต์มาให้ผมครับ ได้เว้านำ นี่แหละ ผมเป็นจั่งซี้ล่ะ คือยังแบบ ผมสตรีมมิ่งทางยูทูบนำ ได้เลยครับผม คนเฮาเนาะ นี่ เขาก็ว่าจั่งซี้ แต่มีอีกอย่างหนึ่ง เฮ็ดแบบนี้แหละ เฮ็ดให้ฮู้ เฮ็ดให้เห็น ศึกษาเอาครับ มันสอนกันหมด โอเคครับ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อน เนี่ย ผมลงทางตัวนี้นะครับ ต้องรอ